สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ทุกท่านเนาะ คลิปนี้ก็จะพามาดูอาจารย์เดี่ยวเล่นขี้นะครับ นะครับ บ่นพึมพำใน TikTok อยู่ครับ วันนี้นะครับ ก็มาเจอกันอีกแล้วครับกับ โกเปนะครับ เอส เค หนึ่งร้อยสี่สิบ แอล ซี Super Game เนาะกับทีมงานน้องเทคเตอร์นะครับ นี่วันนี้เล่นขี้ครับ เล่นขี้เล่นขี้นะครับ บ่นพึมพำนะครับว่า ไม่รู้จักโคกหนองนาโมเดลรู้จักแต่ ขี้เลนรถน้ำเค็ม <laughs> อาจารย์อาจารย์เดียวบนครับ ก็เป็นงานลอกนะครับ ลอกบ่อเนาะนะครับ แต่ว่า ลอกบ่อแต่ด้านข้างนะครับเนี่ยนะครับ ด้านข้างเนาะนะครับ ก็สูตรสูตรเดียวกันกับโคกนาหนองนาโมเดลนะครับ ก็บ่อใช้มานานแล้วเนาะนะครับ ก็ยังไม่มีการลอก แต่ถ้าลอกก็ใช้ เงินมหาศาลนะครับ ลอกเนี่ยยาวไปเพราะว่าบ่อมันตื้นแล้วนะครับ แต่ทีนี้ก็จะเลี้ยงแบบธรรมชาตินะครับ ก็จะขุด อ่าซอกล่องไปเนาะนะครับ ลอกข้างบ่อไปนะครับ ลอกเหมือนคลองเนี่ย ลอกเนี่ย ด้านข้างนี่ยาวไปเลยเจ็ดร้อยเมตรนะครับ เพราะว่าช่วงหน้าร้อนหน้าอะไรปลามันจะได้มีที่หลบนะครับ ลงมาหลบอยู่ข้างล่างนี่น้ำจะได้เย็นนะครับ แต่ว่าถ้าทำเหมือนเดิมนะครับมันแต่ก่อนมันตื้นนะครับ อากาศมันร้อนเนาะ เอา ก็เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านครับเนี่ยครับก็คือการเรียนรู้นะครับ อยู่กับสิ่ง มีชีวิตนะครับเหมือนพวกสัตว์น้ำเนาะนะครับ แต่ถ้าเราปล่อยแบบเลี้ยงธรรมชาติเหมือนเดิมมันก็เลี้ยงไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่ามันตื้นนะครับ ทีนี้งานก็จะ อ่าลอกตรงนี้แล้วก็ปั้นคันไปให้มันสูงขึ้นมานิดนึงนะครับ ทีนี้ก็จะดันน้ำเข้าเนาะนะครับ ดันน้ำเข้านะครับ สูตรโบราณโบราณนะครับ ก็เลี้ยงแบบธรรมชาติเอาหัวเชื้อน้ำทะเลเข้าไปนะครับนี่เราคอยดูคอยติดตามครับ แต่ตอนนี้มาดูอาจารย์เดี่ยวเล่นขี้ก่อนนะครับ นี่ บนพึมพำพี่น้องบนว่าเล่นขี้ได้เล่นขี้จริงแล้วพี่น้อง นี่ เอ็กซ์ เอ็ม ครับ เดี๋ยวคลิปต่อจากคลิปนี้เราจะลงไป ด้านล่างนะครับ เลนมหาศาลครับพี่น้องนะครับโน่น งานก็จะลำบากนิดๆครับสายไฟนะครับ โอ้ อยู่ห่างเลยเด้อ นี่ครับคือคือประตูน้ำนะครับ เมื่อก่อนที่เขาสูบดันน้ำเข้าเนาะ นะครับนี่ โอ้ ก็คล้ายๆโคกหนองนาโมเดลเหมือนกันนะครับเนาะนะครับ จากบ่อตื้นแล้วก็ ใช้ทรัพยากรที่เรามีนะครับ นี่ โอ้โห นะครับ ตามงบครับพี่น้องนะครับ มันก็จะช่วยได้เยอะนะครับ ลดต้นทุนไปได้เยอะเนาะ นะครับ ก็เป็นสูตร ชาวบ้านชาวบ้านนะครับ ที่เขาทำกันเนี่ยชาวบ้านนั่งอยู่นี่ แต่ว่า เจ้าของที่สองร้อยกว่าไร่ครับเนี่ย นี่ อ่ะเราออกมาสองรอบแล้วพี่น้องนะครับ ก็ได้ความรู้อีกอย่างหนึ่งนะครับ อ่าบ่อนี้ก็สิบกว่าปีแล้วเนาะสิบกว่าปีแล้วเนาะ นะครับ สิบกว่าปีแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ เมื่อก่อนลึกอยู่เม็ดหนึ่งคันนาก็สูงนะครับ นี่คันนามันจะสูงไปเลยนะครับ แต่พอทีนี้นะครับ ดินน้ำเค็มเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ได้ความรู้จาก อ่าคุณลุงนะครับ แกบอกนะแกอยู่มานี่นะครับ ดินน้ำเค็มนะครับ เมื่อก่อนคันมันจะสูงนะครับ สูงกว่าคันตรงนู้นนะครับ ตรงนี้นะ พอมันโดนน้ำเค็มนะครับ พอมันแห้งมันจะเป็นฝุ่นนะครับ เหมือนเป็นเกลือนะ มันก็ ปลิวไปกับลมนะครับ คันมันจะต่ำลงไปเรื่อยนะ เดี๋ยวถอยก่อนถอยก่อน อ๋อ เนี่ยมันเหลือตรงนี้ พอหมดตรงนี้ปุ๊บก็เร็วแล้วบัดเนี่ยก็ยาวแล้วครับบัดเนี่ยอ๋อ แต่มันก็มหาศาลเหมือนกัน <laughs> มันเป็นชั้น
เป็นเยอะ
ครับ โอ้
ขุดไปขุดไปไปเจอทองใต้ดินทำไงอ่ะ
อะไรนะฮะ
ขุดไปขุดไปไปเจอทองใต้ดินทำไง
<laughs> โชคดีนะ ทีเนี้ยมันเมื่อเมื่อก่อนมันร้อนนะครับ
นะ
น้ำมันมันตื้นเกิน ปลาเวลามาสู่หัวเชื้อเข้ามามันปลาเยอะใช่ไหมครับปลาไหลปลาไหล
ปลามันมีทุกประเภทอ่ะ
ทุกประเภทเลย กุ้งก็มีปูมีหมดครบหมดเลย โอ้
ปลาให้ลูกเปล่าเยอะ
โอ้ กี่เลนพี่น้อง ดูครับดู ระยะทางเจ็ดร้อยเมตรนู่นลอกไปอย่างเงี้ยครับยาวเจ็ดร้อยเมตรนู่นจนถึงนู่น นะครับ ก็จะทำให้น้ำปลามันอยู่ได้เนาะมันลึกลงนะครับ ก็เสริมคันไปด้วยนะครับตักขี้เลนมาเสริมคันนะครับลอกคลองไปด้วยนะครับชอกเซาะล่องไปนะครับยาวไปเลย นะครับทีนี้น้ำก็จะไม่ร้อนแล้วเพราะน้ำมันลึกนะครับตรงนี้ตรง ปลาในเจ้าของครับ ลุงลุงลุงใจดีมาก โอ้ เวลาเวลาเวลาจับปลาเราก็เอาน้ำออกครับ หรือไม่ต้อง
จับปลาใช้อวน
วนเอา
เอาไปบอกว่าว่าเดี๋ยวเขาแกล้งแกล้ง
ครับ โอ้
ออกลายเหรอ
นะครับ
ถ่ายแล้วออกลายใช่ไหม
ยังครับถ่ายเก็บไว้ครับ ออกไม่ได้ ยังเก็บไว้ครับถ่ายเก็บไว้ก่อน ครับ ออกออกออกไม่ได้ เวลางาน สวัสดีครับเสร็จแล้วครับโอ้ อืม สวยเลยคันนั่นนะ ยาวมาปุ๊บ ไอ้คันที่ว่าตั้งคันมานะครับ ยาวสวยเลยตรงปิ๊กเลยนะ เนี่ยครับเหลือตรงนี้พี่น้องนะครับเหลือตรงนี้นะครับ วันนี้ไม่ครับพี่น้อง ไม่ ไม่ยอมเปื้อนครับวันนี้นะครับแต่งตัวรอนะครับ อาจารย์เดียวเล่นขี้นะครับเล่นขี้ทั้งวันนะครับวันนี้ เอ้ย ไกลไม่ได้ไกลไม่ได้ ก็ อยู่นี่น่าจะอาทิตย์หนึ่งนะครับอีกอาทิตย์หนึ่งนะครับพี่น้องสำหรับร้อยสี่นะครับ เล่นขี้ไปนะครับนี่แหละครับขี้เลนนะครับ ใครไม่เคยเห็นขี้เลนบ่อเนี่ยบ่อน้ำเค็มครับเนี่ยบ่อนะครับเป็นบ่อธรรมชาติ ใช้เครื่องดันน้ำนะครับดันน้ำเข้ามานะครับ เลี้ยงปลาธรรมชาตินะครับใช้น้ำทะเลนะครับดันเข้ามานะครับ แล้วทีนี้พอเลี้ยงได้สักพักสองสามเดือนปุ๊บก็ใช้อวนลากเอาเนาะนะครับ จับขายนะครับเป็นวิถีชีวิตตั้งแต่แรกๆนะครับที่ว่า ลุงแกทำมาเนาะตั้งแต่ปีสามสองนะครับตั้งแต่ผมยังไม่เกิดที่นะครับเนี่ยพื้นที่ตรงนี้นะครับ แต่เวลาขุดลอกนะครับปรับปรุงหน่อยนะครับนี่ แต่ตอนนี้ดูอาจารย์เดี่ยวเล่นขี้ไปก่อนพี่น้อง ดูครับ ดูมันน้อยนะครับแต่ขี้เลนมหาศาลเลยขนาด กองเท่านี้นะ ไปครับ ไปครับ ตอนเรียนต่อครับพี่น้องตอนแต่ตรงนี้เหลือเหลือไม่มากแล้วพี่น้องตักทิ้งก่อนนะครับ โอ้ยเหม็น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 คักเหม็นแน่พี่น้องเอ้ย แม่นหอมเนี่ยเหม็นได้เนี่ย เอา มายืนจุดเดิมครับ โอ้ หันท่าตั้งท่ามาเนี่ย แล้วก็ระวังสายไฟเหมือนเดิมนะครับ โอ้ยจานเดียวเลย โอ้เป็นย่อยเป็นย่อยอยู่ โอ้ย มาได้ ใกล้มาได้ใกล้มาได้อันตราย เนี่ยเขาเรียกว่าเล่นขี้ของแท้พี่น้อง พี่เดียวว่าโคกน้องนาไม่รู้จักรู้จักแต่ขี้ขี้เลน รู้จักแต่ขี้ เนี่ยครับงานทางทางใต้เนาะงานแถวนั้นงานบ่อกุ้งนะครับเนาะ นะครับ ก็อยู่แบบนี้ครับก็เป็นงานก็เปรียบเสมือนก็เหมือนโคกน้องนาโมเดลเหมือนกันครับตรงนี้นะครับที่จะทำเนี่ย นะครับแต่ว่า ทางอีสานทางอีสานบ้านเราเขาเรียกโคกน้องนาโมเดลเนาะ แต่นี่เรียกขี้เลนจานเดียวบอก เล่นทั้งวันครับวันนี้ เล่นทั้งวันนะครับ เล่นมาตั้งแต่โน่นไปแต่งทั้งโน้นก่อนเมื่อเช้านี่นะครับโน่น แล้วมานี่แล้วก็ยิงยาวกันนะครับ เดี๋ยวดูพี่เดียวเล่นขี้ก่อนพี่น้องนะครับ เดี๋ยวจบคลิปนี้เดี๋ยวเราไปขึ้นไปนั่งเล่นขี้กันข้างบนนะครับไม่ไหวเหม็นพี่น้อง ดูน้ำนะครับนานแล้วเนาะ โอ้ เรื่องการความเร็วไม่ต้องพูดถึงนะครับสำหรับ Super XM นะครับ นี่ รุ่นแปดครับพี่น้องนะครับ SUPERXM เนาะนะครับรุ่นใหม่ก็รุ่นสิบเอ็ดนะครับ อ่ะ ก็ไม่ต่างกันเยอะนะครับรุ่นใหม่นะครับก็คือมี body นะครับหัวเก๋งที่มันเปลี่ยนไปนะครับมุ้งขีนะครับ แค่นั้นนะพี่น้องนอกนั้นก็คล้ายๆกันเหมือนเดิมนะครับ สำหรับ เอ็กซ์ เอ็ม นะครับ เดี๋ยวพักกินน้ำกินท่าก่อนเนาะนะครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะครับน่าจะจบลงเพียงเท่านี้เนาะฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับเดี๋ยวขึ้นไปนั่งด้านบนกับอาจารย์เดี่ยวก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านบนมุมคนขับเนาะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ